ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังเหนือ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดลำปาง สำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดการศึกษา 3 ประเภท ประกอบไปด้วย 1. การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การจัดการศึกษาต่อเนื่อง 3. การศึกษาตามอัธยาศัย ภายใต้การบริหารงานของนายภานุวัฒน์สืบเครือผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการบริหารงานที่สอดคล้องกับปรัชญาและวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา นั่นคือกศน.อำเภอวังเหนือ จัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดเป็น มีความรู้คู่คุณธรรม และพัฒนาสังคมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตสำหรับกลุ่มเป้าหมายนอกโรงเรียนในอำเภอวังเหนือมีภารกิจที่สำคัญคือ การดำเนินงานจัดการสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมตามหลักปรัชญาของสถานศึกษา ผู้เรียนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและชุมชน มีความกตัญญู ดูแลพ่อแม่ สร้างความสบายใจให้พ่อแม่ตามอัตภาพ และช่วยเหลือธุระการงานให้พ่อแม่ด้วยความเต็มใจ ประพฤติตนเป็นลูกที่ดี รับผิดชอบต่อครอบครัวผู้เรียนเป็นนักศึกษาที่ดีของสถานศึกษา มีความรับผิดชอบ ร่วมกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีความสุภาพอ่อนน้อม ช่วยเหลือผู้อื่น ชุมชนและสังคมด้วยความเต็มใจ รู้คุณค่านึกถึงประโยชน์ส่วนรวม และอนุรักษ์พัฒนาสิ่งแวดล้อม บำเพ็ญประโยชน์และเป็นคนดีของสังคม ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง มีจิตสำนึก มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ยึดมั่นในรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข คิดเป็น ทำเป็น กศน.อำเภอวังเหนือ ได้ดำเนินงานจัดการศึกษาที่เน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ มีความคิดใช้เหตุผลในการอ้างอิงแนวคิด สามารถสรุปแนวคิดได้จากการฟัง การอ่าน การดู และการสื่อสาร เช่น การเรียนรู้โดยการทำโครงงาน เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา คิดในเรื่องสร้างสรรค์ สามารถทำงานเป็นกลุ่มได้อย่างเป็นกัลยาณมิตร มีศีลธรรม มีทักษะในการดำเนินชีวิต และการแก้ไขปัญหา ลดความขัดแย้งต่างๆได้อย่างเหมาะสม สามารถปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม สภาพแวดล้อม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังเหนือ ได้นำผลการประเมินของตนเองของสถานศึกษา และข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา มาปรับใช้ในการจัดทำแผนโครงงาน กิจกรรม ในแผนปฏิบัติการประจำปี จัดกิจกรรมตามหลักสูตรของสถานศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน โดยมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดกิจกรรม เช่น การเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา การจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง การเรียนรู้ด้วยการทำโครงงาน การทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และกิจกรรมจิตอาสา การดูงานนอกสถานที่และการศึกษาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องสมุดประชาชน แหล่งเรียนรู้ในชุมชน ปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน เรียนรู้จากการใช้เทคโนโลยีสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต ส่งผลให้ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะกระบวนการคิด มีทักษะในการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต การพัฒนางานของตนเอง และยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองได้ ด้านผลสัมฤทธิ์ของการจัดการเรียนการสอนของกศน.อำเภอวังเหนือ ของผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการสอบวัดผลปลายภาค และการสอบวัดผล NNET ในทุกกลุ่มสาระ เป็นแนวทางในการวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ของการเรียน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการค่ายวิชาการ โครงการสอนเสริม โครงการการเรียนรู้นอกห้องเรียน และโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบเป็นต้น กศน.อำเภอวังเหนือมีจุดเด่นในการจัดการศึกษาหลักสูตรต่อเนื่อง ทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร และทุกคนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ และพัฒนาตนเองและครอบครัว ชุมชนและสังคม ก่อให้เกิดทักษะการทำงาน มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต สามารถพัฒนาและประกอบอาชีพ และสามารถเลือกอาชีพที่ดี มีรายได้ ลดรายจ่าย ยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัว โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามศักยภาพ ด้านประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กศน.อำเภอวังเหนือได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพราะมีการจัดทำแผนแบบบูรณาการ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และให้นักศึกษามีการพบกลุ่มอย่างน้อย สัปดาห์ละ 1 ครั้ง เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูและนักศึกษาด้วยกันเอง หรือพบกลุ่มเพื่อแก้ไขปัญหาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการจัดการศึกษา ให้นักศึกษาได้ค้นคว้าด้วยตนเอง เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ทุ่มเทในการใช้สื่อที่เหมาะสม ในการจัดการเรียนรู้ด้วยการค้นคว้าจากข้อมูล หรือแหล่งเรียนรู้และแหล่งวิทยากรต่างๆ โดยเฉพาะจุดเด่นที่สำคัญของกศน.อำเภอวังเหนือ คือการใช้เทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีสื่อที่หลากหลาย มีช่องทางในการส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนที่เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนของตนเอง ครูและผู้สอนมีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการสอนอย่างเต็มเวลา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตร มีการประเมินผลการพัฒนาของผู้เรียนโดยวิธีการที่หลากหลาย ครอบคลุม เช่น พุทธิวิสัย ทักษะวิสัย จิตวิสัย เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำและแก้ไขปัญหาผู้เรียนอย่างทั่วถึง ตลอดจนการใช้กระบวนการวิจัยมาพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังเหนือ มีกระบวนการทำงานที่เป็นส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน และผู้รับบริการ ซึ่งภาคีเครือข่ายของกศน.อำเภอวังเหนือ เป็นเครือข่ายทางสังคมที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล องค์กร ที่เกี่ยวข้องกันในทุกระดับในพื้นที่ มีเป้าหมายในการทำงานร่วมกันคือ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอวังเหนือ โดยมีภาคีเครือข่าย ร่วมในการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากขึ้น ผู้บริหารสถานศึกษาใส่ใจในการสร้างความรักความสามัคคีของบุคลากร การอยู่กันแบบพี่น้อง การทำงานที่เน้นความเป็นทีมของผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรเป็นลักษณะเด่นที่ทำให้ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังเหนือ ประสบความสำเร็จในด้านการบริหารสถานศึกษาทั้ง 4 ด้าน การบริหารงานวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารงานบุคลากร และการบริหารงานทั่วไป ส่งผลให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ผู้เรียนผู้รับบริการ บรรลุตามวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ นั่นคือ กศน.อำเภอวังเหนือ จัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดเป็น มีความรู้คู่คุณธรรม และพัฒนาสังคมตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง